สวัสดีค่ะ มื้อนี้พี่น้องอยู่กับช่องโจอี้ ชาแนลค่ะมื้อนี้จะสิพาพี่น้องมากินบักแงวพี่น้อง เบิ่งบักแงว รสชาติแบบส้มขนาดเลยเปรี้ยว เปรี้ยวคักพี่น้องบ่หวานเลยค่ะนี่ เบิ่งเบิ่งหน่วยมัน เดี๋ยวจะสิพาพี่น้องมากินแบบ เบิ่งให้ซิมซิมเบิ่งหน่วยมันก่อน กลืนในเลย มื้อนี้ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วข้นเรียบร้อย เดี๋ยวเราสิมาแกะใส่ แกะใส่ในนี้เลยพี่น้อง เดี๋ยวมาแกะใส่เลยพี่น้อง แกะลงไปเลย เม็ดมันน้อยๆ หน่วยมันก็น้อยๆคือกัน แต่ว่ารสชาตินี่หือส้ม บ่มีหวานจักเม็ด <laughs> แกะลงไปเลยค่ะ นี่ จะว่าถ้าถ้าพันธุ์หวานมันมันน่าจะเป็นลูกใหญ่กว่านี้พี่น้อง อันนี้มันพันธุ์ เปรี้ยว นี่ ห่าลางคนเพิ่นสิ คายในมัน <laughs> แต่ว่าแจ่มนี่คายบ่ทันเดะพี่น้อง มีแต่กลืนลึดเลยเดะนี่ มันมันมันเม็ดน้อยแหม แกะไปเลย เอาหยังวะ โอ้ น้ำลายไหล เดี๋ยวเราสิมาชิมเบิ่ง เห็นเห็นหน้าตาบ่พี่น้อง เบิ่งเก็บคนแล้ว เดี๋ยวเรามาซิมเบิ่งพี่น้องมันส้มอีหลีบ่ ใส่กับน้ำจิ้มหวานๆแล้วมันมันสิกินได้บ่ เม็ดน้อยๆ กลืนลงไปเลย <laughs> คายบ่ทันดอกพี่น้อง กินได้ น้ำจิ้มหวานๆ บักแงวส้มๆ ใส่กันพอดีเลย มาเด้อพี่น้อง เป็นผลไม้ตามฤดูเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้สิเป็นบักแงวบักไฟ อยู่แถวบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บักไฟนี่เจี๊ยบยังบ่ทันได้เห็นอยู่ เพราะว่าบ่รู้ว่า มันนั่นมันสุกหรือยังนะคะช่วงนี้ บักไฟ พี่น้องเคยกินบ่ แต่ว่าตอนนี้คือเห็นบักแงวแล้ว อืม ส้ม ได้อะไรบ่ <laughs> หมดแล้ว เดี๋ยวจะไปกินต่อหลังกล้องพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย